ครับในคลิปหน่วยการเรียนนี้นะครับเรามาดูว่าการที่เราจะบริหารจัดการห้องเรียนนะครับในกรณีที่มีห้องเรียนเยอะๆทำยังไง อันนี้เป็นห้องเรียนที่มีการสร้างแค่ 1 ห้องเรียนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในหน้านี้นะครับ ซึ่งใช้ประจำนะครับในกรณีที่เราสามารถสร้างห้องเรียนหลาย ๆ ห้องเรียนแบบนี้นะครับ เราจะทำการจัดเรียงหรือจัดเก็บห้องเรียนในกรณีที่เราไม่ได้มีการจัดการเรียนการสอนในห้องนั้นแล้วนะครับทำอย่างไรนะครับ แล้วกรณีที่เราลบห้องเรียนไปแล้วนะแล้วต้องการที่จะกู้กลับขึ้นมาใช้งานนะครับ มีขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนที่2นะครับหลังจากที่เราเข้าไปใช้งานในส่วนของตัวรายวิชานั้นแล้วนะครับ เราจะทำการเชิญนะผู้เรียนอย่างไงนะครับ มีขั้นตอนแบบไหนบ้าง มีกี่วิธีในการเชิญผู้เรียนนะครับ แล้วถ้าวิชานี้มีผู้สอนมากกว่า 1 คนนะครับ เราต้องการให้มีผู้สอนนะครับร่วมจะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันครับ ขออนุญาตเปิดในหน้านี้ก่อนนะครับ ในส่วนของห้องเรียนที่มีเยอะๆแบบนี้นะครับ ปัญหาหนึ่งก็คือเราก็ไม่รู้ว่าห้องเรียนไหนนะครับที่ยังเปิดใช้งานอยู่ ห้องเรียนไหนที่ยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะครับ ในกรณีนี้ครับการจัดการห้องเรียนเนี่ย เวลาที่เราจัดเก็บห้องเรียนหรือสร้างห้องเรียนใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการจัดเก็บห้องเรียนไปแล้วเนี่ย ส่วนที่จะไม่เห็นนะครับก็คือครูผู้สอนนะ ครูผู้สอนร่วมก็จะไม่เห็นห้องเรียนนั้นนะครับ นักเรียนก็จะไม่เห็นนะครับห้องเรียนนั้น แต่ถ้าเลิกสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีการจัดเก็บอาจารย์ที่สอนร่วมกับตัวนักเรียนเองก็จะเห็นห้องเรียนนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะสับสนกันไปนะครับ ในส่วนนี้ครับเรามาลองไล่เรียงกันดูว่ามีอะไรบ้าง เมนูด้านบนไปที่ขีด3ขีดนะครับ ในส่วนของชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีปฏิทินนะ ปฏิทินที่ใช้ในการทำงานนะครับ ปฏิทินนัดหมาย ปฏิทินงานนะครับ ปฏิทินนัดส่งงานนัดออนไลน์นะครับ เราสามารถใช้งานปฏิทินร่วมกับ Google Classroom ได้นะครับ แบ็กกลับไปนะครับ ก็มาดูนะครับ ในเรื่องของการสอนนะครับ จะเห็นอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนที่ชิ้นงานที่มีการมอบหมายไปแล้ว แล้วก็รอที่จะทำการตรวจนะครับ ชิ้นงานก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือห้องเรียนที่ทำการเปิดไว้นะครับ ซึ่งถ้ามากกว่า 1 ห้องนะฮะ ก็จะเห็นตามนี้เลยครับ ไล่เรียงกันลงมาเลย ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนของการลงทะเบียน การจัดเก็บห้องเรียน ลงทะเบียนไปแล้วการใช้งานนะก็มีดังนี้นะครับ ส่วนนี้ครับชั้นเรียนที่มีการจัดเก็บ คลิกที่ชั้นเรียนที่มีการจัดเก็บ นี่คือห้องเรียนที่ยกเลิกการสอนไปแล้วนะครับ ยกเลิกการสอนไปแล้ว แล้วก็นักเรียนก็จะไม่เห็นส่วนนี้นะครับ ครูสอนร่วมก็จะไม่เห็นนะครับ แต่เราสามารถที่จะดึงเนื้อหาบทเรียนต่างๆนะครับ หรือชิ้นงานต่างๆ เข้ามาดูได้โดยเลือกที่ Google Drive นะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ เขายังเห็นข้อมูลส่วนนี้อยู่นะครับ เราก็ยังดูเกณฑ์การให้คะแนนต่างๆ ได้อยู่นะครับ แต่ว่าในเนื้องานจริง ๆ ออนไลน์เนี่ยครูที่สอนร่วมกับนักเรียนจะไม่เห็นตรงนี้ มีเฉพาะครูสอนหลักเท่านั้นนะครับ แล้วในกรณีที่เราต้องการที่จะนำห้องเรียนกลับไปใช้งานอีกทำยังไงนะครับผมลองคลิก จุด3จุดตรงนี้นะครับ จุด3จุดตรงนี้นะคลิกนะครับก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาให้เรา นะครับก็คือการย้าย นะครับย้ายก็คือการสลับมาอยู่ด้านหัวด้านท้ายนะครับให้มันค้นหาง่ายๆ2ก็คือการคัดลอกนะครับ3ก็คือการกู้คืน4ก็คือการลบนะครับอ่ะผมจะลองกู้คืนนะครับก็คลิกที่กู้คืนเขาก็จะถามว่านะครับก็มีการกู้คืนแล้วยืนยันไหมนะครับก็คลิกยืนยันนะครับ คืนสถานะชั้นเรียนนะครับส่วนข้างล่างเห็นไหมครับ สถานะห้องเรียนก็จะกลับคืนไปหน้านั้นนะครับนี่เป็นการกู้นะเพื่อที่จะเป็นการจัดเรียงจัดระเบียบในการทำงานในห้องเรียนนะครับอาจารย์จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นทีนี้เข้ามาหน้านี้ครับหน้านี้เป็นหน้าที่เราสร้างใหม่นะครับก็ยังไม่มีห้องเรียนอะไรมากนะครับยังไม่มีนักเรียนที่เข้ามาเราจะทำการดูว่าขั้นตอนในการเชิญผู้สอนนะครับที่เป็นผู้สอนร่วมนั้นเรามีขั้นตอนยังไงบ้างไปที่ตรงนี้เลยนะครับ บุคคลก็มีอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นครูและส่วนที่เป็นนักเรียนนะครับการเชิญในส่วนของครูผู้สอนนะครับก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับพอเราเอาเมาส์ไปวางก็จะมีคำว่าเชิญครูนะ คลิก แล้วทำการเลือกครับ ผมต้องการอาจารย์ท่านนี้นะครับก็คลิกที่เชิญ นะครับอาจารย์นะก็รอนะครับรออาจารย์ที่จะตอบรับเข้ามา ในการเข้าห้องเรียนร่วมกันนะครับถ้าเราไม่ต้องการนะครับเราก็นำออกนะครับ แค่นี้เองครับในการเชิญอาจารย์สอนร่วมนะครับส่วนของนักเรียนเราเชิญทางไหนได้บ้างอันดับแรกครับในช่องนี้ครับเราคลิกที่ เชิญนักเรียน นะครับในส่วนของการเชิญนักเรียนเราสามารถเชิญในรูปแบบของ ลิงก์ได้ เราต้องทำการ Copy ลิงก์ทุกนี้ครับแล้วก็เอาไปโพสต์นะในไลน์กลุ่ม นะครับส่งให้นักเรียนทางอีเมลนะครับก็สามารถทำได้ในช่องนี้นะครับหรือครับถ้าอาจารย์มีทะเบียนที่เป็นอีเมลของนักเรียนทั้งหมดอาจารย์สามารถพิมพ์ในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คลิกที่เชิญนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือการตอบรับเข้าชั้นเรียนของผู้เรียน นะครับอันนี้วิธีที่1และวิธีที่2นะครับส่วนวิธีต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนของการเชิญนะครับผมคลิกที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นกันมองไม่ทันนะครับก็คือการตั้งค่านะครับคลิกเข้าไปเลื่อนลงมาครับในส่วนของการเชิญเห็นไหมครับส่วนนี้ นะครับในส่วนของการเชิญอย่างที่บอกครับเห็นไหมครับมันจะมี ลิงก์นะครับส่วนที่2ก็คือ รหัส นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือกดครับ เราสามารถเชิญในห้องเรียนได้นะครับ ก็คือให้มันแสดงผลแบบนี้ได้เลยนะครับ ให้แสดงผลแบบนี้ได้เลย นะทำเป็นจอใหญ่นะครับ นักเรียนเข้าชั้นเรียนนะครับ ก็จะใส่โค้ดนะใส่รหัสตรงนี้ก็สามารถเข้าเรียนได้นะครับ เพิ่มเติมให้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะสอนเพิ่มเติมนะอย่างเช่น การนัดหมายเพื่อเรียนออนไลน์นะครับ เราก็สามารถสร้างลิงก์ในการเรียนออนไลน์ได้นะครับ ก็คือส่วนนี้ กดที่สร้างลิงก์ นะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตัวนี้มานะครับ เราสามารถ Copy ลิงก์ตัวนี้ครับ ให้กับนักเรียนได้นะครับ ในกรณีที่เรามีการนัดหมายนะในการเรียนออนไลน์นี่ก็เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการเชิญผู้เรียน ทีนี้ในหน้าของห้องเรียนเราจะเจออะไรบ้าง นะครับ ถ้าอยู่ในคลาสหรืออยู่ในห้องเรียนนะครับ เราก็จะเห็นครับ ครูสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนติดตั้งแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เข้าร่วมชั้นเรียนในวิธีนี้ นะ ทีนี้นักเรียนนะครับเขาจะเข้าชั้นเรียนเนี่ยเขาต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับ กรณีที่เป็นผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนก็จะเห็นหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ในส่วนนี้ผู้เรียนก็จะคลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกที่เข้าร่วมชั้นนะครับ เข้าร่วมชั้น นะ พอคลิกเข้ามาครับ สิ่งที่เขาจะเห็นก็คือเรื่องของรหัสเข้าห้องเรียน ใช่ไหมครับ ส่วนของรหัสเข้าห้องเรียน นะครับ ซึ่งก็คือรหัสตัวนี้ นะ นักเรียนก็จะคีย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าห้องเรียนร่วมกันนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือขั้นตอนนะครับในการกู้คืนห้องเรียนที่เราทำการลบไปแล้วนะครับ อยากที่จะนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนของการเชิญครูผู้สอนร่วมนะครับ เข้ามาจัดการเรียนการสอนร่วมกัน แล้วก็การเชิญนักเรียนเข้าห้องนะครับ เป็นวิธีต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหาต่อไปนะครับ ในส่วนของการจัดการเนื้อหาการเรียนรู้นะครับ